เด็กหนีเที่ยวแล้ว
เห็นน้ำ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 
กาดน้ำ เดินอ้อมเดินอ้อม เห็นน้ำเห็นน้ำเห็นน้ำ
อ้อมกลับ เฮ้ยเดี๋ยวลงน้ำ กลับจะกลับ
กลับค่ะกลับ
กลับบ้าน เอ้ยอีกทางนี้ที่ทางนี้
หนีกลับบ้านเอ้ยหนี <laughs> ออกจากบ้านไม่ใช่หนีกลับบ้าน
นู้นทางเข้าบ้าน
ต้องให้พี่มารีมาตาม
กลับบ้านกลับบ้าน
มาตามน้องกลับบ้านแล้ว
กลับโชค
หนีออกจากบ้านนะพี่มารีจับอย่างนี้นะคะถ้าเขาไปซ้ายพี่มารีก็จะดักไปด้วย
หินเนี่ยคือก้อนใหญ่ไปกินไม่ได้น้ำโชค
ต้องให้พากลับ
นี่หิน นี่บ้านไม่อยู่ทางนี้ พลาสติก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 ไม่ต้องจ้ะไม่ต้องอย่า